ในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายประชันบุญยืนซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วิวาชนและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดไม่ได้ หากความทราบถึงโดยญาณวิถีดวงวิญญาณของนายประชันบุญยืนได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ จงมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรและหลานขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และจะขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวบุญยืน
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า พระสังฆาธิการทุกรูป กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้าเด็กหญิงสีตางบุญยืน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย ขออนุญาตกล่าวประวัติโดยย่อของนายประชันบุญยืน ซึ่งเป็นคุณปู่ เพื่อแสดงความรำลึกและไว้อาลัยแก่ผู้วายชนดังต่อไปนี้ นายประชันบุญยืนเกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2494 ณ บ้านห้วยแก้ว ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านร่มหลวง ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะผลิตกรรมการเกษตร สาขาส่งเสริมการเกษตร จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประวัติการทำงาน ปี พ.ศ. 2522 เริ่มรับราชการตำแหน่งนักวิชาการเกษตร ส่งเสริมการเกษตร ปี พ.ศ. 2546 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรเชียงใหม่ จากนั้นปี พ.ศ. 2551 จึงได้เกษียณอายุราชการก่อนกำหนด เพื่อมาประกอบอาชีพส่วนตัว ด้านชีวิตส่วนตัว นายประชันบุญยืนได้สมรสกับน สมคิดบุญยืน ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ มีบุตรสองคนคือ 1. พันตำรวจเอกปรัชญาบุญยืน 2. นายปิรันธนาบุญยืน นายประชันบุญยืนได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ ณ ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสันทราย ในเวลา 18:30 น.โดยแพทย์ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากกระดูกสันคอบริเวณคอหักจากการจราจรทางบก จากนั้นทางญาติจึงได้นำสรีระร่างกายของนายประชันบุญยืนมาประกอบพิธีรดน้ำศพและพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ บำเพ็ญกุศลณ ศาลาทิพย์กิติกรจังหวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพณ สุสานสันกู่เหล็ก เทศบาลนครเชียงใหม่ ขอให้คุณงามความดีที่นายประชันบุญยืนได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้เป็นพลวปัจจัยหนุนนำส่งดวงวิญญาณของนายประชันบุญยืนได้สถิตอุดมสุขณสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด ประกอบกิจกู้ก้อง แดนไกล ทำ ก่อเกียรติเกรียงไกร เลิศล้ำ บุญปกปักรักไว้ แด่พ่อ ยืน หยัดไม่หยุดยั้ง
คิดถึงเธอ
พักด้วยความดี
คนที่ดีที่สุด
ประพันธ์โดยนายปิยธนาบุญยืน
ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ